ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
ไม่
อ้าวออกทำไมอ่ะเหงื่อมันออกกันดิ ไว้เช็ดเหงื่อไง ทำอะไรอ่ะขายอะไร
ไห ไห
ขายอะไร
ไหดิน
ขายดินขายยังไงกี่บาท
หลงอ่ะ
อ่ะซื้อหน่อย ซื้อไปทำอะไรอ่ะดินอ่ะ อืม
สองบาท
อืม
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง
อือหือ
เม็ดเม็ด
กี่เม็ด
สองเม็ด
สองบาทกี่เม็ด
สองเม็ด
อืม
ห้าเม็ด
กี่เม็ดนะนับดูดิ
สองเม็ด
นับสินับสิ
สองเม็ด
นับดูว่ากี่เม็ดหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งเม็ดสามเม็ด
อืม
เลือกเลือกเลือก
กี่เม็ด
สองเม็ด
อ่ะเมื่อกี้บอกห้าเม็ดแล้วนี่สองเม็ดละ
ห้าเม็ด
อืม
เม็ด
อย่านะกินไม่ได้นะ